สวัสดีค่ะ ชื่อวิไลสตันนะคะ ประสานสิทธิ์บรรเทาทุกข์หน่วยงานคลินิกมนุษย์ล้อหนองบัวลำภูค่ะ
สวัสดีครับ ธวัชชัย ศรีธานินครับ ชื่อเล่นชื่อยอด พิการทางการเคลื่อนไหว แขนขาซ้ายอ่อนแรงครับ
สวัสดีครับ ผมนพดลชำนาญการ มีความพิการทางการเคลื่อนไหวครับ นั่งรถเข็นกิจทำกิจวัตรประจำวันครับ
สวัสดีครับ ผมนิกรดาวเชิญ ชื่อเล่นชื่อหมูนะครับ เป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว แขนขาอ่อนแรง ใช้รถเข็นทำกิจวัตรประจำวันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดิฉันสุชนันท์บุษบาค่ะ พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ใช้รถเข็นในการทำกิจวัตรประจำวันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิบูลบุตรมันคานะครับ ชื่อเล่นชื่อโต้งครับผมพิการทางการเคลื่อนไหวขาอ่อนแรงทั้งสองข้าง ใช้รถเข็นในการทำกิจวัตรประจำวันครับ
สวัสดีครับ ผมธันวาผิวผ่อง ชื่อเล่นโตมอน พิการทางการเคลื่อนไหว ใช้วีลแชร์ในการทำกิจวัตรประจำวันครับผม
ค่ะ วันนี้พวกเราจะร่วมกันพูดคุยเรื่องการเปลี่ยนผ่านสู่กลไกจ้างงานคนพิการเชิงสังคมที่ยั่งยืน และพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ค่ะ คำถามแรกนะคะ ที่ผ่านมาคนพิการเข้าถึงโอกาสงานและอาชีพยากง่ายอย่างไรคะคุณยอด
ก็อันนี้ผมมองว่าจากแต่ก่อนนะครับที่ยังไม่มีมูลนิธิเข้ามาทำงานเรื่องการจ้างงานคนพิการ คนพิการเข้าถึงการจ้างงานของคนพิการเป็นไปได้ยากนะครับ พอมีการจ้างพอมีมูลนิธินวัตกรรมเข้ามาทำเรื่องการจ้างงานคนพิการ ก็ทำให้เกิดระบบมีการเชื่อมมีการเชื่อมประสานระหว่างหน่วยงานบริษัทและตัวคนพิการทำให้ แล้วก็ทำให้เกิดระบบการจ้างงานคนพิการ ซึ่งคนพิการสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ แล้วพี่หมูคิดว่าการจ้างงานคนพิการมาตราสามสิบห้าเนี่ยได้สร้างประโยชน์ให้กับใครบ้างคะ
อืม ขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะได้สะท้อนถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากมาตรา สามสิบห้า นะครับ เริ่มจากตัวผมเองหลังจากได้รับการจ้างงานแล้ว มีค่าใช้จ่ายที่สามารถดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวได้ ในงานนี้ยังช่วยให้เราได้มีโอกาสพัฒนาการทำงานนะครับ มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ และได้เรียนรู้เรื่องของการสื่อสารในแบบโซเชียล ด้วยเข้าถึงเทคโนโลยีจากเทคโนโลยีต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากกับยุคปัจจุบันนะครับเนื่องจาก ปัญหาทางสังคมต่างๆที่เราที่เราได้เห็นได้ทราบกันนะครับ นอกจากนั้น งานการจ้างหลังจากที่ผมได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ย งาน งานของพวกเรา ยังออกไปพัฒนาคนพิการ ที่อยู่ชายขอบที่ยังไม่มีโอกาสนะครับให้ได้รับโอกาส ในการเข้าถึงบริการต่างๆรวมถึงการได้รับการจ้างงาน เชิงสังคมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งมีมีมากมายหลายอาชีพที่คนพิการได้มีโอกาส ทำแล้วก็สาน ฝันของตัวเองได้อย่างเหมาะสมลงตัว ครับ ในส่วนของ ประโยชน์ ที่บอกว่าใครได้รับบ้างในที่นี้นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายส่วนหลายภาคส่วนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเอง ครอบครัว นะครับชุมชน นะครับรวมถึงหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
ที่รับคนพิการที่เราเรียกนจพนะครับที่ได้รับคนพิการเข้าไปเนี่ย คนพิการก็ได้สร้างประโยชน์แล้วก็สร้างชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นให้กับหน่วยงานเองนะครับลดภาระต่างๆ ที่หน่วยงานเห็นสมควรนะครับ แล้วก็ได้ใช้งานคนพิการอย่างอย่าง อย่างเหมาะสม นะครับ คุ้มค่า กับการจ้างงานครับ
ค่ะโอ้ประโยชน์มากมายเลยนะคะแล้วเอ่อถ้าปีหน้าโครงการนี้มันจะสิ้นสุดลงอะค่ะพี่นันคิดว่ามันมีความสำคัญแล้วก็เราจะดำเนินการต่อเนื่องอย่างไรบ้างคะ
สำหรับพี่นะคะคิดว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะควรจะมีกลไกสนับสนุนการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนโดยเฉพาะ ที่มูลนิธินวัตกรรมได้วางระบบไว้อะค่ะ
ค่ะแล้ว แล้วคุณยอดมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่อการเปลี่ยนผ่านกลไกที่ยั่งยืนและพึ่งพาตนเองควรมีการจัดตั้งองค์กรใหม่ไหมคะที่จะดูแลการการดำเนินงานนี้ค่ะ
ผมว่าควรจัดตั้งองค์กรใหม่เพื่อที่จะมาจัดทำเรื่องนี้และดำเนินการเรื่องนี้ให้เป็น เฉพาะเจาะจงเลยครับเฉพาะเรื่องนี้โดยเลยนะครับผมจะดีมากเลย
ค่ะ แล้วพี่นพดลคิดว่าจะมีสมาชิกควรควรประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะที่จะร่วมกับองค์กรใหม่ของเรา
เป็นคนพิการที่ได้รับการจ้างงานนะครับ และ เป็นนจพ ที่ได้รับการสนับสนุนอัตรา
อืม
ทางภาครัฐ ภาคเอกชนครับ ที่ที่มีความสนใจครับ
แล้วเป้าหมายหลักที่ที่พวกเราอยากจะเห็นนะคะแล้วพี่นันคิดยังไงคะเป้าหมายหลักของพวกเราอะค่ะ
ก็คิดว่าเป็นจะมีการรักษาแล้วก็ขยายอัตราการจ้างงานนะคะแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพการทำงานให้เกิดประโยชน์กับสังคมได้มากที่สุดค่ะ
แล้ว งานมันมีคุณค่าแบบนี้พวกเราทุกคนเห็นด้วยไหมคะกับโมเดลระดมทุนวันละสิบบาทนะคะพวกเราเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
ด้วย
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
เห็นด้วยครับแล้วก็ยินดีสมทบด้วยครับ
แล้วก็ยินดีส่ง
ยินดีสมทบครับ เนื่องจากว่ามันไม่เพียงแต่ ทำให้กับตัวเองนะครับ เรายังสามารถส่งต่อไปให้เพื่อนๆคนพิการที่อยู่ชายขอบ
ค่ะ
ซึ่งยังไม่ยังเข้าไม่ถึงในเรื่องนี้อีกอีกยังอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของภาครัฐควรให้การสนับสนุนเอ่อการดำเนินงานของเราอย่างไรบ้างคะคุณโต้ง
สำหรับส่วนของภาครัฐนะครับผมก็ควรสนับสนุนกลไกการจ้างงานคนพิการ ให้คล่องตัวนะครับผม และสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับ การ จ้างงานคนพิการนะครับให้กับศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะครับผมแล้วก็ ควรแก้ไขแนวทางนโยบาย ที่มีข้อจำกัด สำหรับการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมนะครับ ร่วมกับ ร่วมทำความเข้าใจกับ การจ้างงานคนพิการและนจพแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ขับเคลื่อนการจ้างงานคนพิการเพื่อเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจอยากเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ คำถามนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อ่าจากการทำงานของพวกเรามา อ่าภาพอนาคตที่อยากเห็นนะคะขอให้พี่หมูเป็นคนตอบแล้วกันค่ะภาพอนาคตที่เราอยากเห็น
เออ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะฝันเหมือนเราหรือเปล่าเนาะ ครับ ก็อยากจะให้เกิด เอ่อ ก็อยากจะให้มี การจ้างงานอย่างนี้ เอ่อ พัฒนา ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้คนพิการที่เรา เอ่อ เราเองได้ลงไปเห็นแล้วหลายคนนะครับ ก็ยังมีศักยภาพในการทำงานอยู่เพียงแต่เขาอาจจะต้องเตรียมความพร้อม ซึ่งอันนี้เราจะ ผมก็อยากเห็นนะครับว่า น่าจะมีโครงการที่เกี่ยวกับการ เตรียมความพร้อม
ค่ะ
คนพิการนะครับ เราก็ดูเรานี่แหละเป็นตัวอย่าง เพราะว่าตอนเข้ามาแรกๆผมเองก็สับสน ไม่รู้จะทำงานยังไงเหมือนกัน ก็ทำตัวอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้ในความฝันเนี่ยนะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของ เอ่อหลักการนะครับ เช่นการจ้างงานคนพิการหนึ่งต่อร้อยเนี่ย เราก็อยากให้เป็นสองต่อร้อยจะได้ไหมนะครับ แล้วก็สวัสดิการ ของคนทำงานคนพิการเนี่ยที่ได้รับอัตราไม่ว่าจะเป็นสามสามหรือสามห้านะครับ ก็อยากให้ได้รับสวัสดิการเหมือนกับพนักงาน ของโรงงานทุกทุกคนนะครับ แล้วก็ยังอยากจะเพิ่มเติมเรื่องของ การ การออกแบบ นะครับ การจัดโปรแกรมในการที่จะ คัดกรองนะครับ มีการคัดกรอง มีการ อะไรก็ตามแต่นะครับ เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับ ที่จะช่วยสนับสนุนให้คนพิการเข้าถึงการจ้างงาน ได้อย่าง อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ แล้วก็อยาก ให้หน่วยงาน ได้ เข้ามาสนับสนุน ให้ ให้ให้เยอะกว่านี้นะครับ ให้มากกว่านี้ ครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ เอ่อพี่พี่โตคิดเห็นอย่างไรคะสำหรับหน่วยงานต่างๆที่จะมาดูแลในส่วนนี้ค่ะเช่นองค์กรที่เราจะจัดตั้งขึ้นใหม่อะค่ะควรเป็นอย่างไรคะ
เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนการจ้างงาน ขยายอัตราการจ้างงาน พัฒนาระบบ เพื่อรักษา คุณภาพการทำงาน ให้เกิดประโยชน์ อย่างคุ้มค่า และเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษาให้กับโหนดพื้นที่ ครับประมาณนี้
อืม ค่ะแล้วบทบาทของนจพแล้วก็โหนดภาคีด้วยอะคะควรเป็นอย่างไรคะ
เป็นแกนหลักในพื้นที่ เชื่อมประสานการขับเคลื่อนการจ้างงาน และ ทำหน้าที่รักษาและขยาย อัตราการจ้างงาน พัฒนาระบบเพื่อรักษาคุณภาพการทำงาน ให้เกิดการใช้โอกาสอย่างคุ้มค่า และ สร้างคุณภาพการทำงานให้เกิดผลกระทบที่ดี และเป็นประโยชน์ต่อสังคมให้มากที่สุดครับ
อืมค่ะแล้วบทบาทของหน่วยงานภาครัฐอะคะเขาควรจะสนับสนุนเราอย่างไรไหม
ควรสนับสนุนให้กลไกแนวทาง นโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อการจ้างงานของคนพิการเชิงสังคม ทั้งในรูปแบบเจตนคติที่ดี งบประมาณและองค์ความรู้ต่างๆครับประมาณนี้ครับผม
อืม
สุดท้าย พวกเราทีมประสานสิทธิ์ บรรเทาทุกข์คลินิก มนุษย์ล้อหนองบัวลำภูครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ได้ริเริ่ม และร่วมกันขับเคลื่อน ขยายผลมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ขอให้การจ้างงานของคนพิการ เชิงสังคมมีการขยายเพิ่มมากขึ้น และส่งต่อโอกาส เพิ่มขึ้นกับคนพิการ ในชุมชนด้วยครับ ครับผมขอบคุณครับ
คนพิการ
คน
คนพิการต้องมีงานทำเย้
ต้องมีงานทำเย้ เอาละพี่เนาะ
เก็บขาลงไป